เราก็เลยว่านี่ของดิบนี่ พระเจ้าทรงตรัสแล้วห้ามรับประเคนและห้ามฉัน ก็บอกอยู่แล้วแต่เจ้าพวกเรามันบ้ากันเองนั่นน่ะ อย่างนั้นถ้าจิตมันอยากไปมีเมียไปเสพกามก็ต้องพามันไปที่ อย่างนั้นมันก็เป็นพระอรหันต์หมดทั้งโลกที่เราว่างั้นมาแบบนั้น นี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่บังคับจิต แล้วจะปฏิบัติธรรมไปถึงไหน มันจะละกิเลสได้หรือหลวงปู่ก็จะถาม จิตนี้มันเลวๆซ้ำๆทั้งนั้น การคิดการนึกการปรุงการแต่งของมันจะให้มันคิดดีเป็นไปไม่ได้ต้องบังคับมัน ให้มันอยู่ในกรอบของศีลสมาธิปัญญาเป็นนั้น นี่ทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล เหมือนเราวัวควายนี่จิตก็เหมือนวัวเหมือนควาย เอาเข้าคาดเข้าไถ ก็ต้องสอนมันดิ ต้องบังคับมันดิ มันดื้อ มันด้าน มันมีกำลังมากมันดิ้นรนก็แต่ง จนคาดหักไถหัก ไม่ยอมมันต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอม สู้กับมันดิ ให้มันขาดไปข้างหนึ่ง นี่ความถูกต้อง เห็นพระพุทธเจ้าไม่ต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วน เพราะบังคับจิต ทวนกระแส เห็นไงมันเหมือนลอยถาดทองคำนั่นแหละทวนกระแสน้ำไปโน่นน้ำไหลไปทางด้านนี้ นั่น เวลาลอยถาดทองถาดทองลอยขึ้นเหนือน้ำ นั่นก็บอกให้พวกเรามีปัญญา ทวนกระแสโลก ทวนกระแสจิต ที่จิตมันอยู่ทางโลกให้จิตมันอยู่ในทางธรรม นั่น พระก็อยู่ในธรรมในวินัยอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่เป็นเครื่องวัด เป็นสิ่งที่ตายตัว แล้วจะบอกว่าไม่บังคับจิต มันก็เละตุ้มเปะที่ ศาสนาที่เลือกที่สุดก็จมหมดจมหมดจมหมดเพราะพวกเราเป็นผู้ทำนึกตึกตองเองในการหาอยู่หากิน ต้องบังคับมันที่ การที่จะเข้ายึดเมืองเนี่ย จะไปตามใจศัตรูอย่างนั้นเลย ถ้าพวกเราตามใจศัตรู ศัตรูก็ได้ช่องก็เข้ามาฆ่าเข้ามาทำลายเรา เราต้องตัดสินปัญหาสู้กับศัตรูแม้นมี กองทัพไม่มาก สละชีวิตเหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก พระองค์ต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วนสู้กับศัตรูตอนนั้น ยิ่งศัตรูมาในมือโลกธาตุแสงก็จักรวาลสู้กับพระองค์สู้ ไม่เห็นว่าพระองค์ไปตามจิต มีแต่บีบบังคับบีบบังคับบีบบังคับก็จิตมันชั่วเนี่ย นึกตึกตองแต่ละทีแต่ละทีนี่โหมีแต่เป็ดเป็ดผีผีทั้งนั้น มันนึกทางดีไหมอย่างนั้นกรรมฐาน40ห้อง พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ทำไมบัญญัติเพื่อ ทวนกระแสจิตบังคับจิต นี่เป็นสิ่งที่ตายตัวนั่น ไหนจะบอกว่าจะบังคับจิต มันอยากกินลาบเลือดก็พามันกิน มันอยากกินก้อยกุ้งก้อยปลาก้อยปูมันอยากกินข้าวตลอดเวลาก็พามันกิน เปรตผีไหมนะ ถ้าจะทำลายเปรตผีก็ต้องบังคับจิตดิเพราะจิตนี้ มันไม่มีคำว่าดี จิตนี้คืออะไรคืออวิชชา นั่นแหละตัวก่อภพก่อชาติก็ตัวเดียวนี่แหละ ให้ทวนกระแสทวนกระแสโลกทวนกระแสจิตบังคับจิตและก็ฆ่าจิต จึงจะสามารถเดินทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ จนจิตมันหมอบราบคาบพอแล้วพอแล้วยอมแล้วขอรับ ผมยอมแล้วผมไม่สู้อีกแล้ว หลวงปู่ทำมาแบบนี้ กูกับมึงจะอยู่ร่วมโลกเห็นไหม ความคิดต่างๆนานา ที่คิดมาตั้งแต่จำความได้จนถึงปัจจุบัน ทิ้งหมด ตอนนี้เอาความคิดนึกตึกตองตามธรรมตามวินัยไม่มีความคิดนึกตึกตองตามทางโลกอีก ถ้าไม่สามารถทำได้กูกับมึงจะอยู่ร่วมโลก นี่ภาคปฏิบัติ ไม่งั้น ก็เป็นกลลวงของกิเลสเปรตผีเป็นกลลวงของจิต ปฏิบัติธรรมไม่ถึงไหนไปไม่ได้ อยากทำอะไรก็ทำไป ตามความนึกตึกตองของตัวเองว่าใช่ว่าถูก เลยไม่ศึกษาหาความรู้ดูในธรรมในวินัยเลยว่าถูกหรือผิด นี่ผิด ที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามนี่ถูกที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต เราต้องไปตามนี้ นี่นักจิตธรรมจิตภาวนานั่นต้องดูที่จิตที่ใจโดยถ่ายเดียว บังคับมันให้ได้ อย่างนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นพระเป็นสมณะและเป็นนักปฏิบัติธรรมได้ พอมาบวชปั๊บ